อันนี้ ผมถือว่าเป็นภาพเหมือนพุทธเจ้าเยอะที่สุด เพราะว่าเมื่อ 20 ปีก่อนนั้น ผมมานั่งลำพึงลำพันตัวเอง ต่อหน้าพระธาตุ ว่า พุทธเจ้าหน้าตายังไงยังไม่เคยเห็นเลย เห็นแต่พระธาตุท่าน อยากเห็นจังว่าหน้าตาท่านยังไง มันก็มีเสียงดัง ที่เจดีย์พระธาตุ แล้วก็มีแสงสว่างขึ้น ก็มีพระองค์หนึ่งยืนอยู่ แล้วก็ค่อยลอยมา จากเล็กๆ กลายเป็น สูงก็ประมาณ 180 หรือ 80 กว่านิดๆอย่างเงี้ย เป็นพุทธเจ้ายืนอยู่ ไม่ใช่หลับตาเห็น ลืมตามองเหมือนกับมองคนทั่วไปเนี่ยเห็น เห็น ท่านรับสั่งยังไงใจเรารู้ทันทีท่านบอกว่าอะไร อันนี้เป็นความลับของส่วนตัวนะ เป็นความลับเพราะเราถามท่านเยอะก็ถามเรื่องศาสนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องอะไร เสร็จแล้วท่านจะกลับ เลยขอพรท่านก็เอื้อมมือมาแตะที่ศีรษะ เราที่หัวเรา ก็มีน้ำหนักเหมือนคนมีมือมาแตะแล้วท่านก็หายไป จางไป เลยจำพระรูปท่านได้แม่น แต่จะให้หมดจดเป็นไปไม่ได้ ตอนนั้นก็พยายามจะปั้นรูป เหมือนท่าน แต่ปั้นแล้ว 20 กว่าปีนี่ไม่เหมือน เพราะช่างปั้นไม่มีฝีมือตามที่เรา บอก ปั้นไม่เหมือนคล้ายกันเฉยๆ แต่มาเมื่อ 4 ปีที่แล้ว มีคนหนึ่งชื่อนายนกเขาเป็นช่างวาด เขาก็มาขอ เขาบอกเฮียทองดี อยากจะวาดรูปพระพุทธเจ้าหน้าตายังไงรู้ไหม ผมสะดุ้งนะ ทำไมเมื่อ 20 ปีก่อนผมไม่วาด พยายามจะปั้นอย่างเดียว เลยบอกเขาแต่ละข้อ เพราะเขาถามตั้งแต่พระเศียรลงมาศีรษะหน้าตาจมูกอะไรต่ออะไร เขาโน้ตไปทีละข้อทีละข้อ เสร็จแล้วเขาไป 3 เดือน เอารูปนี้มาให้ ผมถือว่ารูปนี้เหมือนจัง เหมือนแต่คงไม่ใช่ 100% นะ มันไม่ใช่ 100% เพราะว่าตอนเห็นมันก็ตกตะลึง ดีใจตัวสั่น แต่มีส่วนคล้ายพระองค์ท่านมาก หน้าตาอย่างนี้ พระองค์ท่านไม่ใช่อ้วนเตี้ย ท่านสูงเพรียว หน้าตาอย่างนี้ ผมก็ถือว่าเป็นพระรูปหล่อ องค์หนึ่ง ท่านก็โกนหัวนะไม่ใช่ไม่โกนหัวโกนหัว ที่ไว้ผมที่เขาเขียนกันนะ มันก็ผมไม่รู้มาจากไหนนะ แต่ที่ผมเห็นคือหัวโล้นแต่ก้นหอยในนี่คือเป็นพระรูปของท่าน ตอนที่พระเจ้ามิลินจะปั้นรูปเหมือน พระองค์ท่านกำหนดเองให้เป็นรูปนี้ เพราะว่ารากผมท่านเนี่ยเป็นรูปหอย ท่านเลยให้ทำเป็นพระรูปอันนี้ ขึ้น ไทย คุณจะพูดภาษาอังกฤษรู้หมดอ่ะ เราตอบโต้กันแต่ผม ใช้ปากของท่านใช้จิต ในใจเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าท่านพูดว่าอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นลาวเป็นฝรั่ง ชาติไหนก็พูดท่านท่านรู้หมด ท่านจะตอบมาด้วยจิตไม่ใช่ด้วยปาก พิมพ์มาแจกฟรีแต่ต้องเชื่อถือนะ ถ้าไม่เชื่อถือไม่เอาไปบูชาก็อย่าเอา เป็นบาปเปล่าๆ